ระบอบทักษิณฟื้นคืนชีพพูดแบบนี้เนี่ยไม่ได้เรียกว่ามาปั่นกระแสหรือว่ามาทำให้การเมืองลุกขึ้นมาอีกครั้งแต่ว่าเป็นเรียกว่าเป็นทัศนคติของกูรูทางการเมืองหลายคนที่ออกมาพูดตอนนี้แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านการเมืองหลายคนเนี่ยก็ออกมาวิเคราะห์ในลักษณะนี้การออกมาวิเคราะห์ในลักษณะนี้เนี่ยท่านผู้ชมก็เป็นไปตามความเคลื่อนไหวของอดีตนายกทักษิณชินวัตรนะหลายคนก็มองว่านี่แหละคุณทักษิณกลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งแล้วแม้ก่อนหน้านี้ทุกคนจะทราบดีว่าคุณทักษิณเคยประกาศไว้กลับมารอบนี้ไม่ยุ่งเกี่ยวการเมืองกลับมารอบนี้จะขอเลี้ยงหลานกลับมารอบนี้จะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องที่ทำให้เกิดความวุ่นวายอีกแต่ว่าตลอดระยะเวลาที่กลับมาได้พระราชทานอภัยโทษลดหย่อนโทษแล้วก็ได้ออกมาคุณทักษิณก็ยังเคลื่อนไหวไม่หยุดนะท่านผู้ชมไปเชียงใหม่ไปภูเก็ต ไปโคราชแล้วก็ไปตามสถานที่ต่างๆแล้วก็ไปทุกแห่งก็พูดเรื่องการเมืองแต่ล่าสุดที่หนักสุดก็คือการไปปทุมธานีไปงานบวชลูกชายนายกเบี้ยวแล้วก็ไปพูดการเมืองหลายเรื่องประเด็นสำคัญที่พอจะสรุปได้แล้วก็ทำให้หลายคนเนี่ยเริ่มวิตกกังวลว่านี่แหละคุณทักษิณ ระบอบทักซิโนมิกเริ่มจะกลับมามีอำนาจอีกครั้งก็คือว่าคุณทักษิณเนี่ยให้สัมภาษณ์ระบุว่าสิบเจ็ดปีที่อยู่เมืองนอกเนี่ยคดีความต่างๆที่โดนเนี่ยเป็นการถูกกล่าวหานะแล้วก็เป็นการใส่ความประเด็นที่สองคุณทักษิณบอกว่าคดีทั้งหมดเนี่ยไม่เป็นความจริงนะตัวเองไม่ได้มีการทำผิดเลยไม่ว่าจะเป็นคดีโกงคดียักยอกคดีปล่อยกู้หรือคดีเรียกว่าเรื่องของการแต่งตั้งข้าราชการอะไรทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยคุณทักษิณก็บอกว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็ไม่ได้ทำสามเนี่ยคุณทักษิณเรียกว่าแหมรอบนี้เนี่ยที่ปทุมเนี่ยเปิดหน้าแรกเลยพูดถึงกรณี สี่สิบสวที่ไปยื่นถอดคุณสมบัตินายกรัฐมนตรีออกจากความเป็นนายก เอ่อเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็พูดพาดพิงไปถึงว่าคนในป่า คนในป่านี่หลายคนก็อุปมาอุปไมยว่าเป็นคนในป่ารอยต่อก็เรียกว่าพูดภาษา คอการเมืองก็คือมีการพูดพาดพิงไปถึง บิ๊กป้อมมีการแซะไปถึงบิ๊กตู่เอาประมาณอย่างนั้นท่านผู้ชมแล้วก็ทำให้แหมหลายคนก็มองว่านี่แหละคุณทักษิณตัวจริงเสียงจริงก็กลับมาแล้วคุณทักษิณบอกเลยนะว่าวันที่สิบแปดมิถุนาที่จะเป็นวันที่อัยการสูงสุดเนี่ยจะไปสั่งฟ้องคุณทักษิณในศาลเนี่ยก็อยู่ก็ไม่หนีนะเพราะมั่นใจว่าคดีของตัวเองหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเป็นเรื่องของการใส่ความเป็นเรื่องของการกล่าวร้าย นี่ก็เป็นเรียกว่ามุมของคุณทักษิณที่ออกมาเคลื่อนไหวแล้วก็ที่เป็นประเด็นล่าสุดก็คือคุณทักษิณบอกว่ากลับมาแล้วกวักมือเรียกท่านผู้ชมขอให้คนเสื้อแดงเนี่ยกลับมาสนับสนุนพรรคเพื่อไทยกลับมาสนับสนุนคุณทักษิณอีกครั้งหนึ่งแหมก็เรียกว่าเป็นเรื่องร้อนๆที่คุณทักษิณเนี่ยก็ไม่ได้หยุดแล้วก็หลายคนก็เป็นห่วงแล้วก็หลายคนก็วิเคราะห์กันว่านี่ไงระบอบทักษิณฟื้นคืนชีพและกำลังกลับมา